การบันทึกรายการในวันที่ 28 มกราคม จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนู ลงรายวันดังนี้ จ่ายค่าน้ำประปาได้รับใบสั่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 5193 เป็นเงิน 4,000 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT 7% จ่ายค่าไฟฟ้า ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 3942 เป็นเงิน 6,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% จ่ายค่าโทรศัพท์ ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 4253 เป็นเงิน 2,600 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ค่ะ ให้ไปคลิกที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกลงรายวันนะคะ ลบ GJ ใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ ลบ GJ ออกค่ะ ใส่จุด แล้วก็ Enter เลือก PC สมุดเงินสดจ่ายนะคะ กดคลิกที่โอเคค่ะ F3 เพิ่มนะคะ ลงวันที่ 28 เดือน 1 59 ค่ะ จากนั้นไปที่รายละเอียดนะคะ ให้พิมพ์คำว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ะ ค่าไฟฟ้า บรรทัดต่อมานะคะ ให้กดไปที่ F7 ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าเอกสารประกอบการลงบัญชีนะคะ ให้ไปเลือกตรงเพิ่มค่ะ ก็จะขึ้นกลุ่มชนิดเอกสารนะคะ ให้เลือกที่ PINV นะคะ PINV-PROD ค่ะ ก็จะเป็นหน้าใบส่งของทับใบกำกับภาษีในวงเล็บซื้อนะคะ ไปที่ประเภทเอกสารค่ะ ใส่จุดแล้วก็กด Enter นะคะ เลือก BR นะคะ จากนั้นไปที่เลขที่อ้างอิงนะคะ เป็น 1287 ค่ะ จากนั้นเลือกตรงเจ้าหนี้นะคะ คลิกที่ช่องเจ้าหนี้ แล้วก็ใส่จุดกด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเลือกผู้จำหน่ายที่ต้องการนะคะ ให้เลือก S6 การประปานครหลวงนะคะ กด yes นะคะ ไปที่รายละเอียดของรายงานภาษีค่ะ เติมคำว่าค่าน้ำขีดการประปานครหลวงนะคะ แล้วก็ไปที่ยอดเงินก่อนแวตนะคะ ในกรณีนี้จะใส่เป็นค่าน้ำประปา 4,000 บาทนะคะ จากนั้นไปที่ประเภทนะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก 1 แวต 7% ค่ะ จากนั้นก็กด F10 บันทึกค่ะ พอขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ ให้ไปคลิกที่ เพิ่มนะคะ ด้านบน ก็จะขึ้นเป็นแท็บกลุ่มชนิดเอกสารนะคะ ให้ไปเลือกที่ PINV PINV-PROD นะคะ ประเภทเอกสารค่ะ ให้เลือก BR นะคะ เลขที่อ้างอิง 3942 ค่ะ ตรงเจ้าหนี้นะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกการไฟฟ้านครหลวงนะคะ S-05 กด Yes นะคะ จากนั้นก็ไปที่ รายละเอียดของรายงานภาษีนะคะ เติมค่าไฟฟ้าขีดการไฟฟ้านครหลวง จากนั้นไปที่ยอดเงินก่อนแวตนะคะ ก็จะเป็น 6,000 บาทค่ะ ประเภทนะคะ ก็ 1 ค่ะ ก็จะได้เป็นยอดแวตแล้วก็รวมทั้งหมดนะคะ รวมยอดเงินทั้งหมด จากนั้นให้ ไปบันทึกกด F10 บันทึกได้เลยค่ะ โอเค จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปที่เพิ่มนะคะ แล้วก็เลือก PINV-PROD ใบส่งของใบกำกับภาษีสดเชื่อนะคะ เลือก จากนั้นประเภทเอกสารก็กดจุด Enter ค่ะ ให้เลือกที่ ขออภัยค่ะ กดเพิ่มนะคะ จากนั้นให้เลือกที่ PINVC นะคะ PINVC SERV นะคะ เป็นใบส่งของใบกำกับภาษีสดนะคะ ประเภทเอกสารกดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ ให้เลือก BU ใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินนะคะ ไปที่เลขที่เอกสารเป็น 4253 นะคะ ตรงเจ้าหนี้นะคะ ให้กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกบริษัท TOT จำกัดมหาชนนะคะ จากนั้นไปที่รายงานรายละเอียด ออกรายงานภาษีนะคะ เติมคำว่าค่าโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ไปที่ยอดเงินก่อนแวตนะคะ เป็น 2,600 บาท ประเภทนะคะ ใส่ 1 กด Enter ค่ะ ก็จะได้เป็นจำนวนเงินจำนวนยอดแวตแล้วก็จำนวนเงินรวมทั้งหมดนะคะ ให้กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะ จากนั้นไปที่บวกเพิ่มนะคะ ให้ไปเลือกที่ PIAX นะคะ PIAX 35353 นะคะ แล้วก็ไปที่ประเภทเอกสารกดจุด Enter เหมือนเดิมค่ะ ให้ไปเลือกที่ XL นะคะ เป็นใบภาษีหักหน้าที่จ่ายบริษัทนิติบุคคล ยื่นภงด53 นะคะ เลขที่อ้างอิงเป็น 3394 ค่ะ ตรงเจ้าหนี้ใส่จุด Enter ค่ะ เลือก S7 นะคะ ตรงเงื่อนไขการหักภาษีให้ ใช้หมายเลข1นะคะ หักหน้าที่จ่ายตามมาตราก็ใส่1อีกนะคะ ก็จะขึ้นเป็นมาตรา3เทรดนะคะ ยื่นภาษีก็เป็น ทาง ตัวเครื่องจะรันให้เป็น 01/59 เลยนะคะ จากนั้นมาดูที่ประเภทภาษีประเภทเงินได้นะคะ ให้ใช้เป็นค่าโทรศัพท์ค่ะ จำนวนเงิน 1,200 บาทค่ะ อัตราภาษีเป็น 3% นะคะ แล้วก็ Enter ค่ะ ก็จะเป็นมูลค่าภาษีที่หักนะคะ จากนั้นก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นเป็น กลุ่มแล้วก็พวกประเภทนะคะ ทั้งหมด4อย่าง จากนั้นนะคะ ให้ไปกดที่ปุ่ม Sum หน้าลิงก์นะคะ SUM นะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นให้เครื่องรวมยอดบัญชีจากเอกสารหน้าลิงก์ให้ แล้วก็ต้องกดให้กด yes ค่ะ เปลี่ยนชื่อบัญชีเป็นค่าน้ำนะคะ จำนวนเงิน ด้านเดบิต จำนวนเงินด้านเดบิตเป็น 4,000 บาทนะคะ